ไข้ปวด ปวดสะโพกใช่ไหม ปวดสะโพกลงขา คนไข้ส่วนใหญ่ปวดสะโพกลงขาไงทุกคนเนี่ย บอกไม่ไม่ปวดหลัง หลังไม่ปวดเพราะว่า แต่จะปวดสะโพกลงขาพอมาจับดูนี่รู้เลยนี่เนี่ยนิ่มเลย เนี่ยนิ่มเลยมันนิ่มต่างกัน นะ นิ่มอย่างเงี้ยแปลว่า แปลว่าเป็นปัญหาหมอนรองกระดูก ทับเส้นแน่นอนเลยนี่ เนี่ยอันนี้แข็งอันนี้นิ่มเลย แล้วก็ไม่ปวดหลัง แต่ไปยกของมา ใช่ไหม หลังไม่ปวดใช่ไหม คนไข้จะไม่ปวดหลังเพราะว่ามันมันหลังมันมันเลยจุดปวดไปแล้วแต่ถ้าเรากดหาดูว่ากดที่หลัง เนี่ยดูกระดูกนูนเลยนะพอกด เนี่ยเนี่ยเป็นตัวนี้จะชัดเจนอันนี้อันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ยจะเป็นก้อนเลยเนี่ย มันเป็นก้อนคล้ายๆที่กระพลอยอ่ะเป็นก้อน กดเอาไว้นะใช่ไหมดิ้นเลยมันจะเจ็บเลยนะเนี่ย เจ็บไหม เนี่ยนะนะเจ็บหน่อยๆนะตัวเนี้ยเนี่ย เนี่ยประมาณข้อสี่อ่ะสี่ห้าเนี่ย เอส หนึ่งเป็นไหม อันนี้ไม่เท่าไหร่เนี่ยสี่ห้า ชัดเจน เนี่ยนะเนี่ยจะดิ้นเลยเพราะมันจะลงขาทันที พวกนี้เป็นภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นเคลื่อนทับเส้นแน่นอน อืม ตรงหลังก็นี่นิ่มเราดูว่ามันเป็นถ้าถ้าถ้าไม่ได้ล้ม ถ้าล้มก็จะเป็น ไอ้ เอส ไอ joint ไหมถ้าถ้าดู เอส ไอ joint ก็ ตรวจดูได้ว่าเป็นหรือเปล่า อืม พับหน่อยหนึ่งก็ได้ เรากดตรงนี้เจ็บไหมเนี่ย หายไหม เอส ไอ joint ดีอยู่ ก็คือตัวกระเบนเหน็บกันครับไอ้ sacroiliac joint ดี ถ้าถ้ามันเจ็บตรงเนี้ย เจ็บไหม หายไหมอันนี้ก็ไม่ใช่สะโพกนี่ นิดหน่อยป่ะ เจ็บไหม อืมก็แปลว่ามีปัญหาตัว ไอ้ เอส ไอ joint ก็ยังไม่เป็นอะไร ถ้าเป็นมันจะเสียวแป๊บเลยเนี่ย เป็นกี่วันแล้วนะ
สามอาทิตย์ได้
สามอาทิตย์แล้วไปยกอะไรหรือเปล่า
ว่าอ๋อผมเป็นคนงานยกขยะครับ
เราเป็นคนยกยกอยู่แล้วไหม
ลาก
ลากใช่ไหม
ด้วย
อ่าการลากเนี่ยจะมีปัญหามากกว่าการดึงดึงดึงข้างขวาจะเข้าข้างซ้าย
เดินด้วย
เวลา เราดึงเวลาเราลากนะอย่างลากสายยางอะไรเนี่ยอย่างลากขยะอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันจะเป็นง่ายกว่าผลักนะถ้าไปเข็นนี่ไม่เท่าไหร่
เข็นด้วยครับลากด้วยรถเข็น
อ่าแต่ลากนี่จะหนักเลยนะเพราะลากดึงอย่างเงี้ยนะ อ่า
ใส่เข่งแล้วละเข็นมา
อ่า อันนี้แปลว่าตรงนี้มีปัญหาไอ้ หมอนรองกระดูกเดียวเพราะว่าตัว กระเบนเหน็บตัวเนี้ย นะข้อต่อกระเบนเหน็บที่เขาเรียกว่าไอ้เนี่ยไม่มีปัญหาก็ชัดเจนมากว่าเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นชัดๆเลย ลองดูพวกนี้ถ้าบางที ให้รักษาแบบว่า ตามคนไข้บอกว่าไม่ปวดหลังไม่ปวดหลังอะไรก็ไม่หายมันต้องรักษาหลัง ต้องขยับ หมอนรองกระดูกให้เข้าที่ได้ พอลองกดไปนิ่มบิดปึ๊กเข้าคืนมันก็ ก็หายได้ นะจะเป็นกันเยอะ กินยากินยาไหม
กินครับ
ดีไหม
คลายเส้นเนี่ยแก้อักเสบ
เอาเอาอยู่ไหม ยาเอาไม่อยู่เลยฉีดยามาแล้ว
ฉีดแล้ว
อืมฉีดแล้วดีได้กี่วัน
ฉีดยา ไม่ถึงวันเลยครับ
อ๋อดีได้วันหนึ่ง เพราะว่ามันมัน ก็คือยามันก็หายปวดแล้วไงตัวตัวหลังมันจะหายปวดละแต่อาการชามันยังอยู่ใช่ไหม
ใช่
อาการชาการเดินได้ไม่ไกลอย่างเงี้ย
เดินได้ไม่ไกล
นั่งได้ไม่นานอย่างเงี้ย พวกนี้มันยังเป็นอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อน มันต้องขยับหมอนรองกระดูก ขยับกระดูกสันหลังเนี่ย ขยับหมอนรองกระดูกให้มันเข้าคืนเนี่ยมันถึงจะหาย ถ้าบิดเข้าคืนได้มันก็หายเลยอ่ะก็จะดีขึ้นเลยอ่ะ อืม ถ้าเข้าคืนได้วันเนี้ยมันก็หายเลย มันไม่ได้ไม่ได้แบบ มันไม่ใช่จากเส้นนะมันเป็นกระดูกทับเส้นเขาเรียก
อ๋อ
เนี่ยแข็งมากเลยข้อห้าก็แข็ง แต่ข้อสี่เนี่ยสี่กับห้าเลยนะอันนี้เป็น สี่ห้า เออหมอนรองทับเส้นที่สี่ห้าลงไปที่ที่ น่องที่ข้างแข้ง ชัดเจนมากหายได้